สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชมวัตถุมงคลนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่อิ่มนะครับ เบี้ยแก้ของหลวงปู่อิ่ม เป็นรุ่นปลอดภัยเสริมดวงนะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะสร้างอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เบี้ยครับตัวนี้สำหรับเนื้อนี้ ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในซีลอยู่นะครับยังอยู่ในซอง อยู่ นะครับยังไม่ได้แกะครับอ่ะมาแกะกันดูเลยนะครับ อ่ามาลุ้นกันว่าเราจะได้เลขอะไร ครับ นี่ครับ ข้างในมีอะไรไหมไม่มี นี่ครับ เขาก็จะห่อ ห่อหุ้มมาให้ครับ แกะถุงซีลดูกัน ครับ อ่า มาดูกันครับ ข้างในจะเป็นไง ชึบ นี่ก็จะเป็นตัวเบี้ย ตัวเบี้ยนะครับ ถัก ตัวเบี้ยถัก เขาว่าเป็นถักแบบโบราณนะครับ ก็ตัวเบี้ยข้างในก็จะหุ้มด้วยเอ่อจีวร จีวรแล้วก็ เป็นยัน ตรีนิสิงเหนะครับ เป็นยันนิสิงเห ครับ ก็ถักแล้วก็ลงรัก แล้วก็ใส่ ห่วงทองแดงสองห่วงนะครับ หุ้ม แล้วก็ มีโค้ด เลขโค้ดอยู่ตรงนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าเลขโค้ดอะไร น่าจะเป็น เลขโค้ดสิบหกหรือเปล่า นะถ้าเป็นเลขไทย ถ้าเป็นเลขโค้ดไทยก็ น่าจะเป็นเลขโค้ดสิบหก เนี่ย หนึ่งแล้วก็ น่าจะเป็นหนึ่งแล้วก็หก น่าจะเป็นน่าจะเป็นโค้ดสิบหก เนี่ยตัวนี้เป็นโค้ด ก็ลงรัก อ่า แล้วก็ปิดทอง ตัวนี้ ข้างในก็จะมีปลอด น่าจะเป็น ไม่น่าจะเป็นปลอดน้ำเพราะว่าไม่มีเสียงไม่มีเสียงปลอดน้ำ อาจจะบรรจุมวลสารไว้ข้างในครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ไว้ข้างในตัวเบี้ยแล้วก็มีปลอด ครับ เบี้ยแก้ก็ น่าพกติดตัวนะครับ เบี้ยแก้ ผมก็ เช่ามาก็ หลาย อันอยู่ เบี้ยแก้ ชอบเช่ามาไว้นะครับ ชอบเช่าบูชามาไว้ วัตถุมงคลใหม่ๆก็ราคาก็ไม่แรงนะครับ น่าน่าเช่าหามาเก็บไว้นะครับ วัตถุมงคลใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ย ก็ดู แล้วไอของยุคใหม่ๆก็เห็นเขาทำสวยอยู่นะครับทำสวยทำดีอยู่ หลายก็มีหลายสำนักหลายเกจิอาจารย์ นะครับแล้วแต่คนชอบคนนิยมว่า ชอบของเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับ ต่างคนก็ ชอบไม่เหมือนกัน นี่ครับ ตัวนี้เป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งมะนาใหม่นะครับเป็นรุ่น เป็นรุ่นปลอดภัยเสริมดวงนะครับเป็นรุ่นปลอดภัยเสริมดวง นะครับก็ แบบนี้นะครับ เนี่ยแกะกัน แกะออกมาใหม่ๆให้ชมเลยนะครับ นะครับ